สวัสดีครับวันนี้น้องบีลีฟมาทำอะไรครับ ให้อาหารนกใช่ไหมครับไปกันเลย มาค่อยๆเดินนะครับอ้าวอะไรตกเก็บก่อนเก็บก่อน <laughs> ไปเลยครับ อ่า มาเลยครับมาเลยค่อยๆให้นะครับไม่ต้องให้เยอะ มาเลยมามาเลยครับ เดินดูรถด้วยนะ ให้กระจายกระจายนะเออนั่นแหละ ค่อยๆให้ครับอ่า มาเลย นี่ให้ตรงนี้ด้วยให้ตรงนี้ด้วยเดี๋ยวนกมานะครับ เอ๊ะวันนี้นกอยู่ตรงไหนนะ นกยังไม่มาเลยเราให้ไว้ก่อนใช่ไหมครับ อ่า น้องๆน้องๆดูน้องบีลีฟนะดูสิ โอ้น้องบีลีฟให้อาหารนก แต่ว่านกยังไม่มาเตียวแมวนกยังไม่มาไหนยิ้มหน่อยยิ้มให้คุณแม่หน่อยดิ ยิ้มหน่อยเร็ว ยิ้มสู้ๆอี้ อ่ะให้เร็วให้เร็วเดี๋ยวนกมากินแล้วนะ โดนแดดบ้างเนาะ มีวิตามินใช่ป่ะในแดดมีวิตามินไหมครับ มีไหมครับ ให้ทางนี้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 เร็ว อ่าเดี๋ยวนกกำลังมาแล้วนะ มารอแล้วเห็นไหมครับน้องๆมารอแล้ว อ่า ไหนให้ให้ตรงไหนอีกครับให้ตรงไหนอีก ให้ตรงไหนอีกโอ้โห ให้เยอะเลย พอยังเนี่ย ให้เยอะยัง พอยัง อะไรนะครับ ให้นกพอยังครับ รอนกนะรอนกนะ อ่า นกมารอเต็มแล้วน้องบีเร็วเร็วเร็ว นกมารอเต็มแล้ว ฮะอะไรเหรอ เราต้องเข้าบ้านนกถึงจะเข้ามา เราต้องเข้าบ้าน น้องบีลีฟ ไม่ใช่ให้ตรงนั้นไม่ได้ น้องบีลีฟเริ่มมาแล้วเริ่มมาแล้ว เริ่มมาแล้ว เริ่มมาแล้วเร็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 ว โอ้ดูสิที่น้องบีลีฟให้อาหารไว้เมื่อกี้ นกลงมากินเต็มเลย โอ้น้องๆดูสิคะ โอ้สวยๆทั้งนั้นเลยนก เอ๊ะนกกิน นกจิก ใช่จิกข้าวใช่ไหมน้องบีลีฟ หรือกินข้าวเอ๊ะยังไงกันนะ น้องบีลีฟน้องบีลีฟ